Hanabi
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
参上。
วันนี้ก็มาอยู่ในเกม mobilelegends มากับตัวละคร Hanabi นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเล่นให้ฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้ไปเลย ยืนเลนแบบไม่มีซับคอยยินด้วยนะ มาดูซิว่าเกมนี้จะเป็นยังไง เชิญรับชมในเกมกันได้เลยครับ โอเค ตรงนี้อยู่ระหว่างเลิกตัวกับไอ้นี่ไง รอรับตัวกับไอเทม เอ้ย ไม่รู้เป็นอะไรท่านผู้ชม ขี้เกียจ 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 มาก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 เลย นี่เป็นต้นเกมนะ ปกติผมจะตัดทิ้งไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ตัดทิ้งไม่ได้สิ เพราะว่าแค่นี้มันก็สั้น สั้น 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 สั้นจนเกินไปแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นที่สุดที่ผมเคยพากย์แล้วนะ ปกติจะถ้าน้อยๆก็ประมาณ 10 กว่า 12 13 นาทีนะ แต่ถ้ามากสุดก็ประมาณ 30 กว่า ถ้าเยอะกว่านั้นก็ต้องสคิปกันนิดนึง
Welcome to Mobile Legends!
โอเค เข้ามาในเกมละ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ตรง นี้เหมือน เลนกลาง กับซับจะแย่งเลนกันนะ
Smash them! All troops deployed! Thank you.
<coughs>
Hellfire
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
enlivens Higanbana.
แต่ผมมีหน้าที่ยืน เลนอย่างเดียว
The moon is my best companion.
นี่ก็
Thank you.
วางมือนิดนึง เช็ดไอเทม
Initiate retreat!
รองเท้าที่ผมออกจะเป็นตีไวนะ นี่เข้าลึกไม่ได้
Just let go!
ต้นเกมนี้ยืนวัดกับตัวนี้ไม่ได้นะ จอกอ 100% น่ะ
私に加護を。
<laughs> ยิ่งเราเป็นแครี่ด้วย ไม่ไหว ไม่ไหว ตรงนี้ผมก็ต้องยอม
赤影の力。
ให้ป้อมเคคลิปไปด้วยนะ เพราะว่าเรามีน้อยยังไงล่ะ
First blood. Great play. Ally has been
ตรงนี้ผมลนปิดนะ แต่
Fear.
ไม่ทันสังเกตเหมือนกัน
It drowns. 制圧する。
Well played.
私に加護を。
ผมว่าต้นเกมเขาไม่น่าเอาผมมาคาป้อมขนาดนั้นแต่ไม่ใช่เรียบร้อยฮะ
Slain.
<chuckles>
I
ดูเหมือนจะรักผมมากเลยนะเนี่ยรักมากๆเลย
今夜は月が綺麗ね。
เหมือน เมดฝั่งเรานี่ <coughs> เน็ตเขาจะหลุดนะเมื่อกี้ วิ่งเข้าไปในป้อมเขาเลย
You win some.
หรือว่าเขาจะมาซับแทนซับฝั่งเราอะ โอ้ย ตรงนี้ถ้ารอดนี่เคิงเลยนะ <chuckles> เอ ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ เหมือนมาแย่งคลิปมากกว่า แต่คิดในแง่บวกก็เขามาช่วยเราแหละเพราะว่าเรายืนคนเดียวไงอีกอย่างเป็น carry ด้วย แต่ว่าตัวนี้ trade กับ carry เกือบทุกตัวนี่ชนะหมดเลยนะ มันอยู่ที่จังหวะของคนเล่นด้วย
I'm not fixated on winning.
จังหวะ skill เป็นยังไง อะไรแบบเนี้ย
Not anymore.
แต่ว่าเกมนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ นี่ผมยินวัดไปเลย แต่ว่าไม่ได้คิว
私に加護を。
แต่ตรงนี้ผมเสียนะ <chuckles>
You have been slain.
ไง เขาเห็นเราใช้ไปหมดแล้วอะทั้งแบบChallenger แล้วก็อันติ แล้วก็ท่าหนึ่งอะไรพวกนี้
今夜は月が綺麗ね。
เมื่อกี้ถ้าผมเซฟท่าหนึ่งไว้นะผมน่าจะรอดอยู่เพราะว่าท่าหนึ่งมันสร้างเกาะไง ท่าที่สองนี่จะเป็นแบบ ตีกระจายนะ เนี่ยเวลาเรากดทีถ้า ตีใช่ไหมถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะ เด้งไปโดนแบบหลายตัวมาก
私に加護を。
โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชม และเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากด้วย มัน เหมือนผมมาเล่นเอาฮายังไงไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ นี่ก็ตีคลิปเล็กไปนะ มีโอกาสตีเลย แต่อย่าไปแย่งป่าฟาร์มก็แล้วกัน นี่ยังมีหน้ามาสั่งให้ผมถอยอีกนะ มันเป็นซับแทนที่จะ
I always remember my enemies.
มาช่วยผม
There's much I
เนี่ยสุดท้ายเมดก็ต้องมาช่วยแทน
Not ready. 私に加護を。
ตรงนี้ผมเห็นป่าขึ้นมานะ ก็เลยแบบจะเอาเลย แต่ว่าทีมเขามารอซ้อนไว้ก่อน 2 ตัวเลยนี่
Mega kill!
ผมคำนวณ damage พลาดตลอดเลย ตรงนี้มายืนบังให้เพื่อนนะ แต่ว่าเพื่อนเข้าไปลึกเกิน แล้วก็ไม่ได้คิวด้วย แต่ว่าเพื่อนเราน่าจะมาเก็บ เอสวย เรียบร้อยฮะ ได้2คิวไป เพื่อนได้นะ ไม่ใช่เราได้ ก็ถือว่าคุ้ม คุ้มกับเสียดิ ซึ่ง 13 บวกกับ 6 เอง
Wilting so soon.
ตรงนี้เพื่อนก็ปล่อยให้เราคิวไปนะ ก็สงสารไง สกอร์ก็อย่างสวยเลย 1 2 3
私に加護を。
ตรงนี้ผมต้องถอ ยนะเดี๋ย
You don't need to reach the pinnacle to bloom, Hanabi.
วเจออันติตาย แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะ
You have been slain.
I won't get lost.
ตรงนี้ผม งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมไม่ใช้ท่าหนึ่ง ถ้าเมื่อกี้ใช้ท่าหนึ่งนะ น่าจะรอดอยู่ เพราะว่ามันเพิ่มเกราะไง และอีกอย่างอันติฝั่งนั้นก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นด้วย เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งกลางเกมไง
月は綺麗ね。
เพิ่ง 6 นาทีเอง เพิ่งจะเข้า แต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่แครี่เล่นเก่งมากเลยนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เขามีซับของเขาคอยนั่นให้ ตรงนี้ผมเทรดเลยนะ สวย ก็ได้คิวไปนะ ครับ ปิดคิวไปได้
And broken.
แต่ว่ามันฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้ไปก่อน เนี่ย งงใจเหมือนกัน แต่ผมว่าเขาน่าจะปรึกษากันแล้วแหละ โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ